สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเว็บอีกแล้วนะคะ ในช่องเวป Zezoie- เป่าขลุ่ยจีนวันนี้เป็นไงบรรยากาศฉากหลังมืดมิด วันนี้เว็บก็จะมาพูดถึงเรื่องการหาโน้ตเป่าขลุ่ยจีนนะคะ ก็คือ แรกๆเนี่ยเว็บอะไม่ใช่แรกๆสิต้องบอกว่า ตอนนี้เว็บหาโน้ตหลักๆมาอยู่ 2 ช่องทางเลยก็คือช่องทางแรกเนี่ยหาในอินเทอร์เน็ตคือใน Google นั่นเองง่ายๆ แล้วก็อีกแบบที่ 2 คือการแกะเองนะคะ การแกะเองเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์นิดนึงในการ แกะเพลงเนาะงั้นเว็บมาพูดถึงเรื่องการ หาโน้ตอินเทอร์เน็ตก่อนเลย โน้ตอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะมีแยกย่อยอยู่ 3 รูปแบบหลักๆเลยนะคะในอินเทอร์เน็ตคือเป็นแบบตัวอักษรที่ใช้กับขลุ่ยไทยหรือว่าดนตรีไทยนะคะ แล้วก็แบบที่2นะคะก็คือเป็นแบบโน้ตตัวเลขจีนนะคือเป็นตัวเลขไปเลย 1 2 3 หรือว่าเป็นพวกเราสามารถใช้ของพวกคีย์บอร์ดก็ได้นะคะ พวกนี้ก็บางชีตโน้ตเขาก็จะมีเป็นตัวเลขบอกเราเนาะ แล้วก็แบบที่ 3 คือเป็นแบบบรรทัด5เส้น เว็บจะมาพูดถึงแบบโน้ตขลุ่ยไทยก่อนนะคะ โน้ตขลุ่ยไทยเนี่ย ก็คือเป็นตัวอักษรโดเรมีฟาซอนคือดอเด็กรอเรือฟอฟัน อะไรเงี้ย แล้วก็มีจุดบนจุดล่าง ลักษณะการอ่านคล้ายของโน้ตจีนเลยก็คือ ถ้ามีจุดบนแปลว่าเป็นเสียงสูงนะคะมีจุดล่างแปลว่าเป็นเสียงต่ำนะคะ ไอ้พวกนี้ก็เราก็สามารถหาโดยการ search เลยว่าชื่อเพลงแล้วก็ต่อด้วย โน้ตดนตรีไทย หรือว่าเราจะเฉพาะเจาะจงมากกว่านั้นก็คือเป็นโน้ตขลุ่ยไทย เราก็จะมองเห็นเยอะแยะมากมายใน Google เลยนะคะ ก็เลือกมา เราก็เลือกนำมาใช้กันนะคะ ก็คือเราอาจจะสามารถปริ้นออกมาแล้วก็แก้เป็นโน้ตตัวเลขตามที่เราถนัดก็ได้ หรือว่าไม่ต้องแก้เล่นกันไปตามนั้นตามที่เราเข้าใจก็ได้ค่ะ หรือว่าแบบที่2คือเป็นแบบโน้ตตัวเลข แบบโน้ตตัวเลขเนี่ย เว็บค่อนข้างจะอุปสรรคเนื่องจากว่าเว็บไม่สามารถใช้ภาษาจีนได้ แล้วโน้ตตัวเลขส่วนใหญ่ที่เป็นเพลงที่เว็บชอบก็คือเป็นภาษาจีน เป็นปัญหามาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ไหว้วานเรามีรุ่นน้องเขารู้จักพี่รู้จักเราบอกพี่คะช่วยหาโน้ตให้นี้ให้หนูหน่อย น้องคะหาอันนี้ให้พี่หน่อยเงี้ย แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าใครเป็นภาษาจีนสามารถ search คำว่าชื่อเพลง แล้วก็ตามด้วยคำว่าโน้ตขลุ่ย ก็จะออกมาเป็นเยอะแยะมากมายเลย ถ้าใครเก่งภาษาจีนนี่คือนำโด่งเลยอ่ะ มีเพลงที่อยากเป่าเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็แบบที่3นะคะ คือเป็นแบบบรรทัด5เส้น บรรทัด5เส้นเนี่ยก็เป็นอุปสรรคของเว็บเหมือนกัน คือเว็บไม่สามารถอ่านบรรทัด5เส้นได้ แต่ไม่เป็นไรเว็บจะต้องเรียนนี่แหละ แต่มันจะอยู่ในเว็บ Zezoir Diary แล้วกันเนาะ หรือว่าเอามาใส่ในนี้ด้วยแล้วกัน เอาอย่างนี้ เอาเป็นว่าทำแน่นอนภายในปีหน้าเราก็จะได้เห็นเว็บเรียนการอ่านบรรทัด5เส้น เราจะเรียนไปด้วยกันเนาะ แล้วกลับมาต่อก็คือบรรทัด5เส้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสามารถอ่านโน้ตบรรทัด5เส้นได้ สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ ก็แนะนำให้ใช้เป็นบรรทัด5เส้นของฟลุตก็คือ search ชื่อเพลงตามด้วย flute sheet note หรือว่าโน้ตของฟลุตอะไรเงี้ย ก็จะขึ้นมาเป็นบรรทัดเส้นเต็มไปหมด เพลงหนังดังๆ เพลงแบบพวก Pirates of the Caribbean พวก Harry Potter เพลง Mockingjay แบบ Hunger Games ใช่ไหมคะ ก็จะมีบรรทัดเส้นเต็มหมด ถ้าใคร อ่านบรรทัดเส้นได้ถือว่าล้ำหน้าไปกับเว็บ เพราะว่าเว็บไม่สามารถใช้ทั้งภาษาจีนได้ แล้วก็ไม่สามารถอ่านบรรทัดเส้นได้ วันนี้จะมาพูดถึงเท่านี้แหละ แล้วเดี๋ยวงวดหน้าเว็บคิดว่าจะมาพูดถึงวิธีการอ่านโน้ตแบบโน้ตจีนกันเนาะ เพราะว่าไหนๆเราก็หาได้แล้ว พอเราหาได้แล้วถ้าเราอ่านไม่ได้เนี่ย มันก็ ยังไงไม่รู้เนอะงั้นเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะบ๊ายบายลืมปิดท้ายรายการก็คือถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะสามารถพูดคุยกันในใต้คอมเมนต์นี้หรือว่าไปพูดคุยกันในแฟนเพจเว็บ Zezoir- เป่าขลุ่ยจีนได้นะคะเจอกันอาทิตย์หน้า บ๊ายบาย กุย ยุงเอาไว้อาทิตย์หน้าอาจจะเป็นแบบมืดๆอีกดีนะ เนาะไม่ว่ามันชัดดีนะ เนอะ